ဒီနေ့22ရက်နေ့ညခုနမှကစားတော့တယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာကိုလှဝင်းနဲ့ဒီကျော်စွာဝင်းရဲ့ဆရာထိုင်းဖိုက်တာ Y2K တို့ရဲ့ပွဲကိုတူတူပြန်လည်ကြည့်ရှုအောင်ပါဗျ။
ดีบ้างครับทางด้านฮาราวิน
ဒီဘက်ကဘောင်းဘီပြလက်ပြနေရတော့ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာကိုလှဝင်းဖြစ်ပါတယ်။ဟိုဘက်ကလက်အနီနဲ့ကတော့ဒါ ကျော်စွာဝင်းရဲ့ ဆရာ Y2K ဖြစ်ပါတယ်။မွေထိုင်းပွဲပါ3 မိနစ်3 ကြီးပွဲ ဖြစ်ပါတယ်။ဒါတော့ပထမချီ ဖြစ်ပါတယ်ဗျ။
ซ้ายครับ ซ้ายขวาแม่นกว่ากันครับ เกี่ยวต้นปีครับ เขียว เอาลูกนี้แข้งซ้ายลูบหน้าไปก่อนครับ เป็นการข่มขวัญ
body weight ပိုင်းမှာတော့ဒါဒီဟွာ Y2K ကနည်းနည်းလေးကိုလှဝင်းနဲ့ဒုတဲ့နည်းနည်းလေး ပိုကြီးရတွေ့ရတယ်။
เตะที่ ในยอดแก้วล้วงลำตัว
ဒီ Y2K ကလည်း ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာ fighter တွေနဲ့မထိုးချင်ဘူးလို့သိရတယ်ဗျ။ဒါပေမဲ့ဒီ promotion ဘက်ကအတင်းစီစဉ်တော့လည်းပွဲက
สับไปที่ ขวา
ครับ
မဖြစ်မနေ ဒါ
ไม่ได้ครับเรียกว่า
ကစား ပေးရတာလို့သိ ရပါတယ်။
การร้อย หรือเปล่าครับวันนี้ตั้งใจจะปิดเกมไวครับ
မြန်မာ ပရိသတ် တွေနဲ့ဒါ တော်တော်လေး ရင်းနှီးတဲ့
โอ้จะต่อยกับใครก็ต่อยได้ครับแต่เจอฮาราวินนี้ไม่ธรรมดา
fighter ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီကျော် စွာဝင်းဒီ Fed ကျင်ကိုရောက်သွားပြီးနောက်ပိုင်းမှာတော့ဒါ Y2K ကဒါ
แก้ว
မြန်မာပရိသတ်တွေတော်တော်လေး ရရှိနေရဖြစ် ပါတယ်ဗျ။
จิ้มซ้าย แล้วยังไงหาช่องต่อครับนี่ครับแม่เก๋าครับทั้งคู่ผ่อนหนักผ่อนเบาเก่งครับ
โอ้โหใบหน้านี่มีรอยยิ้มครับฮาราวินโอ้ทักทายภาษากายบอกว่าระวังนะครับไม่เอาแล้วก็มาว่ากันต่อครับ
ยอดแก้วแย่ขวาครับพยายามจะสับไปที่ต้นขาแล้วจิ้มด้วยกำปั้นแล้วตบด้วยหมัดขวาอีกครั้งครับ
Look at ဟောလက်ဒီ ထိတယ်
โอ้โหนึกว่าต่อยกับตุ๊กตาครับไม่มีอาการเลยครับยิ่งต่อยยิ่ง
Look at look at ကိုလှဝင်းနဲ့ ပြန်ကန်တယ် Look at
ไม่มีอาการแม้แต่น้อยครับ
look at
ครับหยุดอยากแล้วเข่าลอย
အိုးခုံတူ
นักชกจากประเทศพม่ายอด
အဲ့တော့ပညာပိုင်းကျတော့ဒီ Y2K ကို ရှင်လို့မရတော့ဘူးဗျာ။ဘာလို့လဲဆိုတော့ Y2K က
ซ้ายเติมซ้ายครั้งครับ โอ้ดังพยา
ဒီ Fed တဲ့ကျင်မှာ 14နှစ်သားတဲ့အစားသွားရောက်လေ့ကျင့်နေတော့ဒါ ပညာပိုင်း တော်တော်လေးကောင်းတဲ့ထဲ ပါတယ် Y2K က
แย่ แรก ครับ กัน ก็สนุกสิครับเอาละครับกระแทกยับขวาไปครับยอดไก่แก้วเอาจิ้มขวาขึ้นมาฮาราวินยอมได้ที่ไหนนะ ครับ
Look at
เดินมาเป็นโดนแล้วก็เอาจิ้มหมัดซ้ายมา
พยายามจะหาจังหวะสับดูครับแกมี
Body cat
คมแบบนี้เนี่ยแพทย์สนามเตรียมรอไว้ได้เลยครับ
အိုးခုံ ကန်တယ်
ลาวินยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีแล้วครับ
နည်းနည်းဘေးလည်းကောင်းတယ်ဗျဒီ Y2K ကြီးကဒါက
โอ้ยเตะช้อน
ျွန်တော် မြန်မာ fighter နဲ့ထိုးရတော့တိတ်မထိုးချင် ဘူးသူက
ช้อนหน้าแกงไหมแบบนี้
โอ้แต่ช้อนใครไม่ช้อนไม่ช้อนฮาราวินนี้ไม่มีอาการอะไรมาครับโดนแล้วไม่มีอาการแม้แต่นิดเดียวครับ
Look at
ซ้ายมาเกี่ยวแล้วไถทิ้งเลยครับ
body cat ကိုလှဝင်းလည်းဒါအကောင်းဆုံးယှဉ်ပြိုင်နေရတွေ့ရပါတယ်။
จะหาช่องเข้าทำต่อแล้วครับทางด้านยอดไก่แก้ว
ใช่ครับร่างกายต้องการปะทะครับเอาละครับ Y2K จิ้มมาซ้ายต่อยมาซ้ายมาโอ้โหมาเป็นชุดเอา
Body cat အိုး body cat ကောင်းတယ်
วางแข้งซ้ายคืนครับฮาราวิน
นี่ครับตบขวาแล้วเติมซ้ายครับ เราวินพยายามจะรอจังหวะอยู่นะครับก็ยังไม่เร่งยังไม่ผ่อนคืนครับ แล้วหมดที่เหลือพับไปเดียว
ကဲပထမချက်တော့ ပြီးဆုံး သွားပါပြီဗျ။
ไปเทคครับ
ဒါတော့ပထမချက် highlight ဖြစ်ပါတယ်။
ซ้ายหลุดเข้ามาแต่แก อย่างที่พี่น้อยเรียนไปท่านผู้ชมโดนยังไงเนี่ยไม่รู้เลยว่าแกมีความสุขไหมแกเจ็บปวดหรือเปล่าเพราะว่าท่าเดียวครับ
High kick တတောင် လက်ဒီ ချက်တွေ ထွက်တာတွေ့ ရတယ်။
ใช่ โดนแล้วไม่มีอาการครับ
ခုံဝင်တယ်မ ထိဘူး
เตะไปเรื่อยๆในคนเตะจะท้อหรือครับ
ဒါတော့ဒုတိယချီ ဖြစ်ပါတယ် local
แล้วก็เน้นที่ควบครับพยายามสับล่างครับพับนอกเล่นงานเข้าไป นี่แหละครับโดนแล้วเอาคืนครับทางด้านฮาลาวินไม่มียอมครับ
body kick low kick အောက်ခြေကန်ချက်တွေတော့ ကန်တယ်ဗျ။
พยายามโอ้โหลูกนี้เตะซ้ายกระเด็นกระดอนครับฮาลาวินโดนแล้ว
အို high kick အမြင့်ကန်ချက် ကောင်းတယ်
เดินจริงๆครับ
low kick
ท้าทายซะด้วยครับพี่น้อย
ครับผม
ยอดไก่แก้วพยายามเดินหน้าเข้ามาฮาลาวิน ปักไม่โดน
low kick
เจอยอดไก่แก้วนี่สกัด ทางดังก่อนครับด้วยแข้งซ้าย ซ้ายอีก ที
high kick
แม่เดี๋ยวล่างบ้างบนบ้างครับ
โอ้ยิ่งโดนฮาลาวิน เป็นพวกเรานี่แม่งยอมแพ้ไปแล้วครับ เตะยังไงก็ไม่มีอาการครับเอาละครับฮา ลาวินพยายามวางแข้งหน้าครับ
low kick
ยอดไก่แก้วซ้ายมาโอ้โห
ဟို high kick ကောင်းတယ်
เต็มแต่ก็ยังเก็บไม่ได้อีกแล้วครับ
low kick
โอ้หน้าเดียวหน้าด้วยครับยกนี้ของทางด้านฮาลาวิน ต้องบุกต่อแล้วครับ แย่กระแทกขวาเข้ามาครับ แล้วตบด้วยขวาอีกครั้ง
ဟို လက်ဒီချက် white လက်ဒီ
ฮาลาวินพยายามจะสวนเหมือนกันครับ
low kick
นี่นะครับคึกคักแล้วเอาคืนครับ
low kick
จิ้มมาซ้ายมา
ကိုလာဝင်းလည်းဒါ အကောင်းဆုံး ရှင်ပြိုင် နေရတော့တွေ့ ရတယ်ဗျ။
เน้นที่เหมือนกันฮาลาวินโอ้โหลูกนี้ทัดมาลายเข้าไปเต็มๆครับไม่มีอาการครับยอดไก่แก้วโดนแล้วเก็บอาการได้เหมือนกัน
นี่คือลูกแก้นะพี่น้อยนะ
ဟို high
ใช่ครับ
จังหวะฮุกขวาเจองัดด้วยศอกสวนเลยครับ
kick
นะครับยอดแก้วซ้าย คืนฮาลาวินเดินหน้าสับ
high kick
ไปที่พับใน
low kick
แล้วง้างกันครับทางด้านฮาลาวิน เอาละครับ แยก
ဒီကျော်သာဝင်းရဲ့ပွဲကိုလည်းကျွန်တော်ရဲ့ဒီ Yan Naing MMA Channel မှာတင်ပေး ပါမယ်။
การโดนครับยอดไก่แก้ว
အဲဒီမှာသွားရောက်ပြီး ကြည့်ရှု ကြဖို့ ပြောဆို ချင်ပါတယ်။
ชกไปยิ้มไปครับฮาลาวินก็ไม่มีอาการครับเอาแล้วครับโอ้โหจำศอกอีก
ကျော်သာဝင်းလည်း ဒီနေ့ညပွဲ မှာဒါအလဲ တိုး နဲ့နိုင်ရရှိ ခဲ့ပါတယ်။
ไม่ได้ฮาลาวิน มาก็คึกจังหวะจะ ช้าแทงไม่ได้ครับ
ชกหน้าบ้านตัวเองครับ ที่เซ็นทรัลมารีนาเอาท์เลทเนี่ย ระยะทางห่างจากค่ายมวยแฟร์เทคไม่เกิน1
Body kick low kick
กิโลครับ
เดินมาก็ได้ครับใกล้ๆครับ เอาละครับฮาลาวินยกการสูงโอ้ยโงครับ
High kick
ยอดไก่แก้วจิ้มหมัดซ้ายไปอีก ต่อยทิ้งทั้งไหล่ทั้งนั้นครับแต่ว่าก็ทางยังน็อกยังนับ ไม่ได้ครับ
Body shot
เป็นซ้ายเอาละครับ
low kick
ทีมาผมคืนแล้วเข็นทิ้งซะเลยครับ
high kick အိ ုး
โอ้ ล้มเข็นซะเลยครับทางด้านยอดไก่แก้ว
တွန်းထုတ် လိုက်တယ်ဗျ။ တော့ချက် ထိတယ်
ฮาลาวินก็มีความสุขเหลือเกินครับในการต่อสู้ครับโดนแข้งก็ยังยิ้มครับนี่แหละครับแหม่เอาละครับ จับในมายอดไก่แก้วล็อกในปักด้วยซ้ายเข้าไป
clean လုပ်နေဗျ။
ฮาลาวินแม่โดนแล้วเอียงเหมือนกันครับตอนนี้บริเวณคิ้วบริเวณโหนกแก้มขวามีรอยแตกครับฮาลาวิน
အိုး
โอ้
ဝင်တယ်
นี่ครับผู้เสพความเจ็บปวดครับทางด้านฮาลาวิน ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยครับ โอ้เอาละครับไล่ต่อเลยครับซ้ายของฮาลาวินแล้วเติมด้วยกำปั้นขวากระแทกแยบคืนเข้ามา
Low kick ဟိုလက် ဒီချက် ထိတယ်
กระโดดศอกขึ้นครับจังหวะก้าวเข้ามานี่แกเก๋านะครับยอดแก้วสวนด้วยศอกเลยครับ
นี่แหละครับ พยายามจะเปิดแผลเพิ่มครับฮาลาวินไม่สนใจครับแตกได้แตกไปครับหมอจะจับก็แล้วกันเอาละครับหมดยกที่สองครับ
Body shot ကဲဒုတိယချီ လည်း ပြီးဆုံး သွားပါပြီဗျ။
ท่านผู้ชมครับ
ဒါတော့ဒုတိယချီ highlight ဖြစ် ပါတယ်။
ผ่านไป 2 ยกโหนกแก้มขวาของทางด้านฮาลาวินแตกแล้วนะครับ
High kick အမြင့် ကန်ချက်ကန် သွားတယ်။ အမြင့် ကန်ချက်
นี่แหละครับมีสติครับเหนียวมาตั้งนานครับ
လက်ဒီ ချက် ထိုင် လောက်ပြန် ထိရတွေ့ရတယ် တတောင်
มาปลายยกนี้นะครับที่โดนศอกเข้าไปครับ
ဝင်တယ်
ไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้นครับแกหน้าตาแกนิ่งๆ
body kick
ครับฮาลาวิน
low kick အဲ့နာမှာတွန်းထုတ်သွားတယ်။
เอาใจลำบากจริงๆครับคนคนนี้
တတောင်ဝင် သွားတယ်။
ก็นี่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้ว ก็
Body shot
ช่องทางออนไลน์
ဒါတော့နောက်ဆုံးချီတက်တက်ချီဖြစ်ပါတယ်။
เอาละครับท่านผู้ชมครับยกสุดท้ายของคู่เอกนำรายการในวันนี้แหละครับ
สุดท้ายท้ายสุดแต่ความมันยังไม่สิ้นสุดครับเอาละครับยกนี้ฮาลาวินพอได้เลือดแล้วก็แผ่บ้าเลือดยิ่งไปอีกครับเอาเดินหน้าเข้าไปหาพยักหน้าท้าทายแล้ว
Body kick
พยายามยอดแก้วดวลอาวุธครับเอาแล้ว
Low kick
แม่
Body kick
แข้งซ้ายลูกนี้ได้ครับฮาลาวิน
ต่อยไปยิ้มไปต้องยอมรับเลยครับแกเป็นนักชกอารมณ์ดีครับยอดไก่แก้ว
Low kick Low kick
ไปที่ท็อป หมัด 1-2แล้วก็เติมด้วยแข้งของทางด้านฮาราวินครับ
Body kick
นี่ครับโหนกแก้มขวานี่แกแตกเลยครับ
ဟိုဝိုင် လက်ဒီ အိုးခုံကန်တယ်ဗျာ
โอ้โหเตะเป็นฮาร์วอลเล่เลยครับเอาละครับฮาลาวิน ขยับเข้าหายอดแก้วเบรกเกมด้วยการถีบซ้ายครับขยับเข้าไปหาจังหวะยังไม่ลงตัวอีกครับอ่ะกรรมการสนธยาไพรอนันต์แยกออกมาก่อนครับ
ဟိုရှေ့ ချစ်ကန်ချက်
เอาละครับท่านผู้ชมครับยังเหลือ
<laughs> อย่า
หมาดีดกะโหลกแม่กรรมการตักเตือนครับจริงๆเนี่ยตามกฎกติกาเนี่ยไม่ได้นะครับ
ဟိုလက်ဒီချက် ထည့်တယ်
ไม่ได้ครับถือว่ามือแตะพื้นแล้วนวมแตะพื้นแล้วไม่ได้ครับ ฮาลาวินบอกว่าเจอลูกนี้จากชัดชัยยังมาเจอกับยอด
ချက်
ซ้ายตบด้วยขวาแม่แกออกแต่ละทีนี่ปักปักปักครับมีเสียงตามมาด้วยครับ
ဟိုပန်ကန် သွားတယ်
สายตาบอกไม่เท่าไหร่ของฮาลาวินโอ้โหยังครับ
ပန် ကန်သွားတယ်ဒီပညာတော့ဒါ ဝိုင်တူက တော်တော်လေးကောင်း ပါတယ်
ทางนี้ถึงมนุษย์มนาครับ
แม่แกคิดเยอะเหมือนกันครับพลาวินพอช้าเนี่ยยอดไก่แก้วแกมาเลยครับนี่ครับ
ဟို ကောင်းတယ်
1-2แล้วลงล่างครับตามสูตร
Lock it
สำเร็จของทางด้าน
body shot
พยายามจะ รีบเช็คบิลแล้วครับยอดไก่แก้วมีนัดต่อครับ
shape post
ฉลองงานแต่งของเสมาเพชรครับ
เข้าเป้า 100% ครับแต่ยังต้องเลยจริงนี่แหละครับ เรียกว่าเน้นทุกลูกครับทางด้านยอดแก้วแต่ยังเก็บอาราวินไม่ได้
ดูแกเตะช้อนอีกแล้วครับ
ဟို
ฮาลาวินเนี่ยดึงได้ทำอะไรได้หมดนี่ครับมองเห็นอาวุธครับแต่ว่าจังหวะจะคืนเนี่ย
ဝိုင် လက်ဒီ ရှောင်းထွက် သွားတယ်
มันช้ากว่า1 จังหวะเลยครับทางด้านยอดไก่แก้วก็เห็นครับอะไรครับศอกซ้ายอีกครั้ง
Lock it
พยายามช่วงปลายยกครับ
เอาครับฮาลาวินก็มองพี่เลี้ยงครับยังไงต่อครับ ยอดแก้วยังไม่เพลาครับยังเดินต่อ
Lock it
วางแข้งขวาเปิดทางเข้าไปก่อนฮาลาวินพยายามตบหมัดขวาเอาละครับยอดแก้วแหม
ကပွဲတော့ ပြီးဆုံး သွားပါပြီ
หมดยกพอดีครับโอ้โหแลกกันดูเดือดมา3ยก
ပွဲ တော့ဒါ နိုင်ရှုံးတော့ဒါပြပြသားသားမရှိပါဘူး
ครับซ้ายของยอดไก่แก้วแล้วพยายามกระโดดสลับเตะ
မြင်ကန်ချက်တွေ ကန်သွားတယ်ဒါတက်တက်ချီ highlight ဖြစ်ပါတယ်
เหนือตัวเหมือนกันครับดูแม่จักรจี้เลยครับร้องโอ้โหเลยครับแข้งซ้ายกินปากของทางด้านเจ้าฮาลาวิน
ဝိုင်တူ ကေကျတဲ့ ဒါတဘော ကောင်းတယ် ဗျတော်တော်လေး တဘောကောင်းတယ် ထိုင်းဖိုက်တာ တွေထဲမှာ
และนี่ครับพยายามจะมาดิกกระโหลกตามกฎกติกาแล้วนี่ไม่ได้นะครับช็อต
ခုနောက်ပိုင်းတင်ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာပရိသတ်တွေလည်းတော်တော်လေးရနေပြီ Y2K က
นี่ครับหมัด 1-2 แล้วแทงเข้าไป
တော်တော်များ များအားပေးနေကြပြီဗျ
ล่างคือช้าอย่างเห็นได้ชัดครับแล้วโอ้โหดูครับหลอกเตะแล้วแก back fist
ကျော်စာဝင်းကို လည်းဒါဖက် တဲ့ကျွန်မ လေ့ကျင့် ပေးနေ
เข้าไปเต็มปากเลยครับ
ผู้ชนะได้แก่
ပါတယ် Y2K က
หน้านักชกจาก
The winner is
တိုင် ဆုံးဖြတ်ရောက်ရှိ သွားပါတယ်တိုင်ဆုံးဖြတ်မှာတော့ဒါ
มุมแดง The Red Corner
Y2K အနိုင်ရရှိ သွားပါတယ်
ยอดแก้ว Fairtex from Thailand.
ဒါပွဲပြီးမှလည်းဒါကိုလာဝင်းနဲ့အတူတူဒါလက်ခမောင်းတွေပါတယ်ခတ်ပြတ်သွားသေးပါတယ်ဗျသူတို့နှစ်ယောက်ကပွဲပြီးတော့လည်းဒါရင်းနီးနီးပါပဲညီကိုလေးလိုပါပဲဒါ Y2K ကြီးကမြန်မာလက်ခမောင်းတွေခတ်ပြတ်သွားတယ်။